สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ITBetas นะครับ วันนี้เราอยู่กับคลิปวิดีโอสรุป Windows 11 Insider Preview Build 22581 นะครับสำหรับใน Build นี้นะครับ ได้มีการปล่อยให้อัปเดตทั้ง Windows Insider ใน Dev Channel แล้วก็ Beta Channel เลยนะครับ นั่นหมายความว่าผู้ใช้ Windows Insider ใน Beta Channel เนี่ย ก็จะได้รับฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่น Live Caption Start Folder Redesign Task Manager หรือพวก Tablet Optimized Taskbar และนอกจากนี้การที่ปล่อย Build นี้ให้ทั้ง Windows Insider ใน Dev Channel และ Beta Channel ทำให้ Windows Insider ใน Dev Channel สามารถสลับกลับไปเป็น Windows Insider ใน Beta Channel ได้ โดยวิธีการก็คือเข้ามายังแอป Settings หลังจากนั้นกดในหัวข้อ Windows Update และเลือกไปยัง Windows Insider Program หลังจากนั้นให้เลือก Choose Your Insider Settings และเลือกเป็น Beta Channel และสำหรับ Beta Channel ที่ต้องการย้อนกลับไปใช้ Windows 11 เวอร์ชันที่ปล่อยให้ผู้ใช้ทั่วไป จะสามารถ roll back กลับไปยังเวอร์ชันก่อนหน้าได้ หลังจากที่คุณอัปเดตมายังเวอร์ชันนี้ สิบ วัน หรือจนกว่าคุณจะทำการติดตั้ง Build ใหม่ โดยให้คุณเข้ามาที่ Windows Update หลังจากนั้นเข้าไปที่ Advanced Option และเลือกที่ Recovery หลังจากนั้นให้เลือก Go Back แล้วก็ทำตามขั้นตอนของระบบ และอย่าลืมที่จะเปลี่ยน Channel กลับไปยัง Release Preview Channel ด้วย แน่นอนว่าสำหรับ Dev Channel และ Beta Channel จะไม่ได้รับ Build เดียวกันตลอดไป การสลับ Build จาก Dev Channel ไปยัง Beta Channel จะปิดลงเมื่อเลข Build ของ Dev Channel สูงกว่า Beta Channel หลังจากที่เลข Build ของ Dev Channel สูงกว่า Beta Channel แล้ว ผู้ใช้ที่ต้องการย้อนกลับไปยัง Beta Channel จะต้องทำการ Clean Install Windows 11 ใหม่ทั้งหมด และในส่วนของ Beta Channel จะได้ทดสอบฟีเจอร์ที่มีความใกล้เคียงกับเวอร์ชันที่ปล่อยให้ผู้ใช้ทั่วไปมากที่สุด แต่อาจมีบางฟีเจอร์ที่ไม่ได้ถูกปล่อยให้ผู้ใช้ทั่วไปด้วยเช่นกันในเวอร์ชัน Beta โอเคนะครับ แล้วต่อไปเรามาดูในส่วนของฟีเจอร์ใหม่นะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงในเวอร์ชันนี้นะครับ อันดับแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ Tablet Optimized Taskbar นะครับ ที่ทยอยปล่อยมาตั้งแต่ Build 22563 นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ได้ปล่อยให้กับ Windows Insider ทุกท่านนะครับ ใน Dev Channel แล้วก็ Beta Channel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับสำหรับตัวของ Keyboard Focus แล้วก็ตัวของ Mouse Hover สำหรับ Win สามสิบสอง System Tray Icon แล้วก็ Show Hidden Icon Flyout นะครับ ได้มีการอัปเดตให้มี Visual Style นะครับ ที่สอดคล้องกับ Windows 11 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเพิ่มตัวของ Option ใน Taskbar Settings นะครับ ให้เราสามารถซ่อนตัวของ Show Hidden Icon ได้ด้วยนะครับ โดยเมื่อเราปิดตัวของ Hidden Icon Menu นะครับ ตัวของปุ่ม Show Hidden Icon ตรง Taskbar ด้านขวานะครับ ก็จะหายไปนะครับ โดยวิธีการเข้าถึงการตั้งค่านี้นะครับ ให้เข้าจากคลิกขวาที่ Taskbar นะครับ แล้วกดที่ Taskbar Settings นะครับ ตัวของการตั้งค่านี้นะครับ จะอยู่ในตัวของ Other System Tray Icon นั่นเองครับ ใน Build สองสองห้าห้าเจ็ด นะครับ ได้มีการเปิดตัวลิงก์ใน Setting นะครับ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับตัวของการ Recycle พี ซี นะครับ หรือโดยลิงก์นี้นะครับจะหายไปนะครับ เมื่อได้อัปเกรดมายัง Build ล่าสุดนะครับ ก็คือ Build สองสองห้าแปดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ ซึ่งลิงก์ตัวนี้นะครับจะกลับมาในอนาคตนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของฟีเจอร์ Drag and Drop นะครับ ที่ Taskbar ของเราเนี่ย จะสามารถทำงานได้แล้วนะครับ เมื่อเราเปิด Auto Hidden Taskbar นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ ตัวของ Start Menu เนี่ยได้มีการปรับปรุง Context Menu ใหม่นะครับ เมื่อเราคลิกขวาเข้าไปแล้วเนี่ย ตัวคำสั่ง Move to Top นะครับ จะเปลี่ยนเป็น Move to Front นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ตัว Icon นะครับ ก็จะย้ายไปอยู่เป็น Icon แรกนะครับ ฟีเจอร์นี้นะครับมีอยู่แล้วนะครับ เป็นแค่การเปลี่ยนชื่อเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Windows 11 Insider Preview Build สองสองห้าแปดหนึ่ง นะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถอ่านได้ที่ Windows Insider Blog นะครับ โดยลิงก์จะอยู่ใน description ของคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากพูดคุยอยากสอบถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกด subscribe ช่องนี้ทิ้งไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ